สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE FOOTBALL Channel ครับวันนี้เรามาคุยหลังเกมครับศึกฟุตบอลนะครับนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเป็นการเจอกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับโคจรมาพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานซึ่งผลการแข่งขันครับผู้คนก็ได้ทราบเป็นที่เรียบร้อย PSG ครับทำได้เหนือคาดถล่มอินเตอร์มิลานขาดลอยด้วยสกอร์5-0ก็ดีที่ว่าเป็นสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดครับในนัดชิงของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเรียกได้ว่าเป็นฟุตบอลคนละชั้นอย่างสิ้นเชิงแล้วก็เหนือความคาดหมายครับโดยก่อนเกมการแข่งขันครับก็ต้องยอมรับว่า PSG ครับถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับแล้วก็ว่ากันตามจริงครับพวกเขานั้นอาจจะแอบคาดหวังน้อยลงครับเมื่อนะครับบรรดาซูเปอร์สตาร์ของเขานั้นอำลาทีมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้เอยเนย์มาร์หรือว่าเลโอเนลเมสซี่ที่พวกเขานั้นลงทุนนะครับคว้าตัวมาเพื่อหวังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสักหนึ่งสมัยแต่ทว่าครับก็ไม่สามารถไปสู่ความสำเร็จได้แต่ทว่าปีนี้ครับกุนซืออย่างหลุยส์เอริเก้นั้นไว้วางใจครับบรรดาแข้งดาวรุ่งภายในทีมและให้โอกาสในการลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศครับโดยอายุเฉลี่ยของพวกเขาครับตัวจริงนะครับอยู่ที่เพียงแค่ 25 ปีกับ 96 วัน เมื่อเทียบกับอินเตอร์มิลานนั้นแก่กว่าอย่างชัดเจนอยู่ที่ 30 ปีกับ 242 วัน ซึ่งน้อยกว่านะครับ 5 ปีกับ 146 วันเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมพลังหนุ่มครับที่ต้องเจอกับทีมวัยเก๋าซึ่งสุดท้ายครับก็เป็นทีมวัยหนุ่มครับที่สามารถคว้าชัยไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อและก็สกอร์ขาดลอยครับโดยเริ่มเกมการแข่งขันครับก็เป็นฝั่ง PSG ครับที่ขึ้นนำอย่างรวดเร็วเมื่อฮาคิมี่ครับยิงประตูทีมเก่านะครับสอดเข้ามาบริเวณกรอบเขตโทษและเปิดสกอร์แรกครับในเกมนัดชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับก่อนที่นะครับจะเป็นดาวรุ่งครับอย่างดูเอที่ผลงานเกมนี้เนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับมายิงประตูที่2ครับก่อนที่จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์2-0ครับ PSG นั้นชิงความได้เปรียบนะครับขึ้นนำไปด้วยสกอร์2-0ครับจากนั้นเริ่มเกมมาครึ่งหลังครับก็ต้องยอมรับว่าเป็น PSG ครับที่ยังคงดูเหนือกว่านะครับฝั่งอินเตอร์เนี่ยก็พยายามแก้เกมนะครับในการส่งตัวสำรองเนี่ยลงมาหลายคนแต่ทว่าครับก็ยังเป็นฝั่ง PSG ที่ยังคงเหนือกว่านะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยนาทีที่ 63 ครับพวกเขาได้ประตูที่ 3 จากดูเอนะครับยิงประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ซึ่ง 2 ประตูของดูเอครับทำให้หมอนี่ครับกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 7 ที่ยิงเกิน 1 เม็ดครับในรอบชิงชนะเลิศและแน่นอนว่าเจ้าตัวก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดครับที่สามารถทำประตูได้จากนั้นครับนาทีที่ 73 พวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าได้ประตูตอกย้ำชัยชนะครับจากคิชาคาวาชิเคเรียในนาทีที่ 73 ครับเจ้าตัวเนี่ยหลุดเดี่ยวครับตั้งแต่ครึ่งสนามเล่าเป้าแบบง่ายๆครับแล้วก็กลายเป็นแข้งจอร์เจียคนแรกที่ยิงประตูครับในนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเท่านั้นยังไม่พอครับประตูที่ 5 ก็ตามมาครับเป็นดาวรุ่งครับตัวสำรอง อย่างนะครับมายูรูที่อายุเพิ่งแค่ 19 ปีนะครับลงมาซัดชัยครับปิดเกมเป็นประตูที่ 5 ทำให้เปแอสเชครับสกอร์เนี่ยขาดลอย 5-0 เรียกได้ว่าเป็นสกอร์ที่บ้าบอสิ้นดีครับจบเกมครับเปแอสเชสามารถเอาชนะขาดลอยด้วยสกอร์ 5-0 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกของพวกเขาเนี่ยมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับต้องยกเครดิตครับให้กับกุนซืออย่างหลุยส์เอนริเก้ครับที่สามารถพาทีมพลังหนุ่มอย่างเปแอสเชครับคว้าแชมป์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ไปครองอย่างยิ่งใหญ่และก็เป็นสมัยแรกของสโมสรก็เรียกได้ว่าครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงและแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะกลายเป็นนะครับหนึ่งทีมครับที่สร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟุตบอลฝรั่งเศสครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องฟุตบอล Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม